สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วครับ jobgamertim นะครับวันนี้เราจะมาแกล้งแอดมินกัน นี่ วันนี้เราจะอยู่กับไอ้กล้องนะครับไม่ใช่คนเดิมแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่า TP มันหายไปแล้วนะครับเนื่องจาก TP มันทรยศ ใช่มันทรยศโอเค วันนี้ก็จะมาแกล้งแอดมินนะครับเราก็จะหาวิธีการแกล้งนะครับก็คือแบบจะหลอกด่าแอดมินอะไรอย่างเงี้ยเราจะเริ่มแบบ เราจะแบบเก่งหล่อเท่ ผมใช้อีกรหัสนะครับเนี่ยรหัส x bacon x นะฮะโอ้ยเหี้ยแม่ง นี่ เฮ้ยเปิดประตูดิเปิดประตูดิ มานี่มานี่มานี่ เราต้องไปที่อื่นเว้ยไม่นั้นแอดมินเขาจะรู้ว่าเป็นเรามานี่มานี่ เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยแล้วมึงไปแอบนะแล้วมึงไปแอบนะตอนแอดมินมา ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ไปหาที่ที่ดีนะครับมีอาหารมาขออาหารหน่อยเฮ้ย กูไม่มีหลอดอาหาร อาหารนะขออาหารหน่อย What the fuck อาหารมีไหมวะไม่มีอาหาร กูตายดีแบบนี้ รีบไปหาอาหารดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมหาอาหารแป๊บนึงนะ แป๊บนึงต้องหาอาหารผมต้องหาอาหารก่อนนะทุกคนเดี๋ยวกูตายแล้วก็อีกอย่างนะครับถ้ามีคลิปถ้ามีอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวตัดต่อตัวนี้นะครับมันเป็นตัวอัดคลิปนะครับก็ คือโปรแกรมนี้มันไม่แหลกแต่ว่ามันก็ต้องเสีย คุณลักษณะภาพนะครับคือคุณต้องเสียอย่างนึงอ่ะคือแบบต้องมีอะไรแบบปิดหน้าปิดตานิดนึงนะจ๊ะ ก็อย่าคิดมากนะจ๊ะเพราะว่า มันได้แค่นี้เว้ยจริงๆมันได้แค่นี้ คือกูหาวิธีทำไม่ได้มันต้องซื้อป่ะ ถ้าซื้อเดี๋ยวกูซื้อได้ นี่ครับแกะเราจะฆ่าแกะนะฮะ โอเคฆ่าแกะ ไก่ ขาดแคลนอาหาร เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเคมา โอเคเราจะ TPA ไปหา เราจะ TPA ไปหาฮะโอเคเรียบร้อย รับ TPA แล้วก็ตามมา ตามมาตามมาตามมา โอเคทุกคนเราจะหาที่ดีๆนะครับ เอาไว้แกล้งแอดมินสุดมันนะฮะก็เราจะ หาที่ดีๆคือตรงแถวนี้แหละ โอเคตรงนี้ตรงนี้ เชี่ยปิงขึ้นทุกคนอย่าคิดมาก ทุกคนมันไม่ตามมา ไอ้เชี่ยมันทำอะไรของมันวะ ตามมา ตามมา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  แหลกแหลกแหลก ไอ้เชี่ยมันชอบเหล็กอะทุกคนมันไม่ใช่เหล็กอะมันยังไงกระตุกไอ้ช่า รู้ไหมทำไมมันกระตุก เนี่ยมันไม่โหลด เอาไม่ตามมาเฮ้ย ไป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  เราจะหาที่ดีๆนะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยอาจจะตัดน้อยหน่อยเนื่องจาก คลิปนี้กูไม่มี sound effect กูไม่มี sound effect ก็คือเสียงว้าวแล้วก็อะไรนั่นเพราะว่ายังไม่ได้เอามาใส่นะฮะทุกคนก็อย่าคิดมาก ก็เดี๋ยวกูค่อยเอามาใส่นะจ๊ะ ขี้เกียจใส่ไอ้สัตว์ ตอนนี้คนตัดยังเป็นกูอยู่ใจเย็น นี่มันเป็นไรวะมันชอบพางักหน้าใส่น้ำแล้วมันก็ปึกเนี่ยเป็นไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเปิดไมค์ได้ยังวะมึงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เปิดไมค์ได้ยังวะเฮ้ย โอเคนะครับทุกคนเราก็จะไปอยู่กันในถ้ำ ผมจะหาพื้นที่คือในถ้ำแล้วกันในถ้ำในถ้ำ คุณลงไปเลยนะฮะ เราจะขุดให้ถึงชั้น obsidian ไม่ใช่ obsidian นี่ชั้นที่แบบลึกที่สุดอะ อ่ะตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวทำท็อตก่อนนะทุกคน โอเคมา โอเคตรงนี้เลย TPA มา TPA มาเร็วๆ TPA มา ไม่ต้องกันเลย มึงขุดเหล็กให้หมดขุดเหล็กให้หมดแล้วมันก็เก็บที่บ้านแล้วก็ ขุดเหล็กให้หมดก่อน โอ้ปิงมันขึ้นนะทุกคนดูดิโอ้โห my god หายไปไหนวะ โอเค ตรงนี้เลยทุกคน มึงไปแอบมึงไปแอบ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  เดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะแบบมาก็ได้มึงไปแอบให้ลึกๆอะลึกๆอะให้มันมองไม่เห็นชื่ออะเดี๋ยวกูบอก แล้วมึงก็กดยองนะกดยองกดนั่งกดนั่ง ผมจะทำให้มันเนียนๆกันนะทุกคน โอเคโอเคตรงนั้นแหละแล้วก็กดยองกดยองกดนั่งกดนั่ง ยองอ่ะยองอ่ะกดชิปอ่ะเออนั่นแหละเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหายละมึงกดไว้อย่างนั้นนะโอเค ผมจะเริ่มปฏิบัติการแผนการนะครับ เราจะเริ่มแผนการนะครับแผนการแกล้งแอดมินแกล้งแอดมิน โอเคผมจะเริ่มพูดนะครับ เฮ้ยกลัวว่ะทุกคนกูกลัวไอ้เหี้ยไม่เคยแกล้งไอ้เหี้ย พอไอ้สัตว์มาเริ่มกันเลย ไม่ใช่แอดมินจะทำอะไรกูนะไม่ใช่นะ แอดมินเซิร์ฟนี้กากมากเลยครับ กากมากเลยครับเอาแต่หาสาวกับ <laughs> เฮ้ยเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะลืม ต้องดูกันนะครับ ไม่ต้องดูอะเอาเร็วเร็วเลย มีกากมากเลยนะครับเพราะเขาไม่เคยทำเชี่ยเลย เขาไม่เคยทำอะไรเลย เลยนอกจาก ทำความสะอาดเซิร์ฟ ความสะอาดเซิร์ฟแล้วก็ เอาคนไปขังในคุก เอาแล้วทุกคนเริ่มแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วทุกคนเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ เขาจะทำอะไรบ้างวะ ไม่ทำเชี่ยอะไรเลย เขาไม่มีความรู้สึกหรือไงวะ หรือว่าเขาไม่อ่าน เฮ้ยหรือเราต้องจัดการเขาใน Discord ครับ ทุกคนเราจะจัดการเขาใน Discord ดีไหมอะ Discord อะกูเข้าไปวัดจาน Discord เลยอะ เอาไหมทุกคน เดี๋ยวกูลงทุน อ้าวชิบหายแล้ว ทุกคนครับผมโดน <laughs> มึงเห็นไหมเนี่ย you have been mod for ตายแล้วแล้วกูทำให้เขาเดือดร้อนเท่ากับจะโดนขังคุก มันจะโดนขังคุก เราจะบอกว่า แอดมินทำเหี้ยอะไรบ้างหรอครับวันหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้กูเขียนไม่ได้เลยเฮียกูเขียนไม่ได้ตั้ง1 ชั่วโมง <laughs> แอดมิน ไอแอดมินมึงโคตร ดีจังวะทุกคนกูเขียนอะไรไม่ได้1 ชั่วโมงค่ะทุกคน ทุกคนดูดีกูเขียนไม่ได้เลยเฮีย ดูแอดมินมันทำกับกูดีแม่งใช้คำสั่งไอ้นั่นน่ะอะไรวะคำสั่งที่ทำให้แบบไม่สามารถเขียนได้อะครับ เนี่ยกูเขียนไม่ได้ ต้องรอ1 ชั่วโมง My god เฮ้ยมึงขึ้นมาได้แหละกูแอดมินมันคงไม่มาหรอกไอ้เชี่ยเพราะว่าเนื่องจาก กูว่าคลิปนี้แม่งพังตั้งแต่ กูไอ้นี่แหละอะไรวะพังตั้งแต่ตอนที่กูพูดว่าแอดมินบลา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 อะไรนั่นน่ะ พังตั้งแต่ตอนที่แบบแย่ๆแล้วไม่น่าเลยเชี่ย แต่ทำไปก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า X Bacon X มันแบบ OP จัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรวะ เพจว่ะทุกคน เพรส เพรสมาไอ้เชี่ยน้องชายกูมันไปแล้วมันก็ลืมไปกูลืมไอ้นี่นี่มา กูตาย โอเคตอนนั้นนะครับ ทุกคนครับเรามาดูกันต่อที่ เดี๋ยวนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน11 นาทีได้อยู่ กูก็ไม่ได้ทำเชี่ยอะไรนะทุกคนวันนี้ก็ ไม่ได้อะไรเลยอะแต่เทพไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่ได้แค่เกลือแล้วก็เกลือแล้วก็เกลือนะครับก็อย่าคิดอะไรมาก ก็แอดมินเขาก็ไม่ยอมที่จะนี่นะครับแอดมินก็ TNT อะไรนั่นแหละ ออกเซิร์ฟไปแล้วด้วย แอดมินเขาไม่อยู่แล้วนะครับแอดมินเขาออกมาแล้วครับ เนี่ยแอดมินไม่อยู่แล้วอะแอดมินเขาไม่ออนไลน์ เขาไปแล้วทุกคนแอดมิน เอาว่าเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเจอเขาอีกเดี๋ยวเราจะมา อีกทีนะครับแล้วก็ จัดการเขาในรูปแบบของเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันก็ยังไม่เจอกันนี่หว่าเราต้องไปหา TPA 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 อย่างนี้ เราจะไปดูเพชรกันนะครับว่ามีเพชรชี้อะไร กลับบ้านแมว กลับบ้านกลับบ้าน เอาเพชรมาดิเอาเพชรมาดิ เพชรเพชรเพชรเอาเพชรมาดิ เพชรมาดิเพชรมาดิ เอาเพชรมาเอาเพชรมา เพชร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  เพชรเพชรเพชรเอาเพชรมาดิ เอาเพชรมาเฮ้ย ฮัลโหลนี่คือการปล้นเฮ้ยเร็วๆเอามาเพชร <coughs> ทุกคนคิดว่ากูพูดแปลกขึ้นไหมทุกวันอ่ะไอ้เชี่ย กูว่ากูเริ่มพูดแปลกขึ้นทุกวันนะแบบอย่างไรลิ้นมันพันอ่ะลิ้นมันพันลิ้นไอ้เชี่ย ลิ้นมันพันอ่ะ เอาเพชรมาดิ เดี๋ยวกูเอาคืนให้เร็วๆเอามาเอามากูต้องการถือไว้ในมือแป๊บเดียว เร็วๆเอามา เอามา เอามาเฮ้ยเอามา เอามาเฮ้ยเอามาเอามา เอามาเอามา นี่คือการมวยนะครับกูมีมือแต่กูไม่มีดาบ เอ้ยกูก็มีดาบแต่กูไม่ใช้ เอาเพชรมา เอาเพชรมาเอาเพชรมาเอาเพชรมา นี่นี่นี่ทุกคน ใช้ดาบแล้ว เอาเพชรมาเฮ้ย นี่ เราจะจบกันไปด้วยการที่กูตายหรือเปล่าไม่รู้นั่นไงกูตายโอเคก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน See you later บ๊ายบายเจอกัน See ya.